ท่านอ้นโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กอีกครั้ง ประชาชนแห่คอมเมนต์สนั่น หลังอ่านจบ ท่านอ้น วัชรเรศร วิวัชรวงศ์ โอรสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้โพสต์ข้อความอีกครั้ง งานนี้ประชาชนแห่ร่วมยินดี จากกรณีวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านอ้น วัชรเรศร วิวัชรวงศ์ โอรสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เดินทางไปเลี้ยงเด็ก และร่วมบริจาคสิ่งของ มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม ในพระอุปถัมภ์ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาส ราชนครินทร์ สุขุมวิท แปดสิบแปด ซึ่งเป็นการทำกิจกรรมส่วนตัว ล่าสุดนั้นท่านอ้นได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยระบุภาพหลังเข้าเยี่ยม มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม โดยระบุข้อความซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่า คุณค่าของมรดกมาจากผู้สืบทอด ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้สนับสนุน เอฟ เอส ซี ซี มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม ซึ่งทั้งนี้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเช่น คนไทยรักองค์ชาย คนไทยรักและรอท่านชายกลับมาอยู่บ้านค่ะ Welcome home So too คิดถึงท่านชายค่ะ เป็นต้น